สวัสดีครับ <coughs> ทุกคนทุกท่านวันนี้ท่านกำลังพบกับช่อง เรื่องเล่าสยองนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่ ได้ประสบการณ์มาจากคนอื่นเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ก็จะพูดถึงตอนนะครับ พระภิกษุเจอเสือสมิงนะครับ ซึ่ง ผมจะไม่พูดถึงหลวงพ่อไหนนะครับ ถือว่า ไม่เป็นการเอ่ยนามนะครับ พูดออกมาอาจจะทำให้ท่านได้ หรือบางครั้งผมอาจจะพูด แล้วทำให้ท่านได้รับความเสียหายนะครับ เรื่องว่ามีอยู่ว่าหลวงพ่อนะครับ เข้าไปในป่า เขมรนะครับ ท่านได้เดินทางเข้าไปในป่าเขมรนะครับซึ่ง ซึ่งป่าเขมรนั้นจะมี เขมร ต่ำนะครับเขมรต่ำหมายความว่าไงนะครับก็คือเขมรที่มีการ ยิงกันฆ่ากันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันไม่ว่าจะเป็น กระบือโคช้างนะครับ ถัดจาก เขมรต่ำเข้าไปอีกนะครับ ท่านก็ได้ เข้าไปลึกในเขตของเขมรนะครับ ซึ่ง ท่านได้เดินเข้าไปนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับ ท่านก็ได้พบศพ ชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอาการ ยิ้ม ในขณะที่ตายนะครับ ท่านก็แปลกใจว่าเอ๊ะ ท่านได้พูดทำพึงกับ ลำพึง กับตัวเองว่าเอ๊ะทำไม ชายคนนี้ ตายไปแล้ว กลับ มีลักษณะที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา และ ส่วนท้องของเขานะครับของชายคนนั้นก็จะมี รูกวงโหวนะครับ ซึ่งไม่สามารถ จับดูได้นะครับเพราะว่า แมลงวันนะครับได้ ตอมตรงบริเวณท้องนะครับ ท่านก็เดินไปอีกสัก พักหนึ่งนะครับ ก็ได้เจอกวางนะครับ และซากสัตว์มากมายนะครับที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ <coughs> ท่านก็เห็นว่า กวางนะครับ ได้นอนล้มตายนะครับและมี ซาก สัตว์ หลายชนิดนะครับ ที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น แต่มีแต่มีบางส่วนนะครับที่ขาดหายไปก็คือช่วงท้องนะครับจะมีส่วน รูโหว่นะครับ หรือ มีคล้ายๆกับว่า มีใครคนหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะเอาเครื่องในของสัตว์ ต่างๆนะครับ ไปทำอะไรก็ไม่ทราบนะครับ เมื่อท่านได้เดินออกไป จาก จากบริเวณที่ ไร้ซึ่งกลิ่นเหม็นเน่าของสัตว์นะครับ พอตกกลางคืนมานะครับท่านก็ได้ ปักกลด นั่งภาวนาเดินจงกรมนะครับ ในช่วงคืนดึกของวันนั้นนะครับ ท่านนั่งสมาธิอยู่ในกฎนะครับก็ได้ยินเสียงนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเสียงของคนแก่นะครับ พูดว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นะครับ แล้วก็หัวเราะคิกๆนะครับ อยู่ตรงหน้าท่านนะครับ พระภิกษุรูปนั้น ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ คงจะเป็นเสียง สัตว์มากกว่านะครับ จึงไม่ได้เอะใจอะไร นะครับ เมื่อเสียงนั้น เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ ใกล้ประมาณสักสามเมตรนะครับ ก็ได้พูดว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหยื่อของเรามาแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านก็ได้เอะใจว่าใครมาพูดอยู่กลางป่ากลางเขาขนาดนี้นะครับ แล้วผู้หญิงแก่คนนั้นนะครับ ประวัติของผู้หญิงแก่คนนี้ก็คือ เป็นปอบนะครับ ปอบตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับก็คือเป็นปอบที่ เรียนสายดำแล้วผิดครูนะครับ จึงได้เร่ร่อนมากินสัตว์ป่านะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ได้ เบิกตาดูนะครับเพราะว่าไม่สนใจ กับผู้หญิงแก่ที่พูดอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วผู้หญิงแก่คนนั้นก็เข้ามา เข้ามาใกล้ในกฎนะครับแล้วก็บอกว่า มาแล้วมาแล้วเหยื่อของเรามาแล้วนะครับ แล้วก็หัวเราะชิคๆนะครับ เหมือนมีความพอใจนะครับว่าเหยื่อของตนเอง ว่าเหยื่อของตน ว่ามีคน ได้มาเป็นเหยื่อของตนนะครับ หลวงพ่อจึงเกิดความรำคาญนะครับจึงได้ กระแอมขึ้นมานะครับ เพื่อทักทายนะครับผู้หญิงแก่คนนั้นนะครับ ซึ่งประวัติของหลวงพ่อนี้นะครับ ปกติแล้ว เวลาที่มีเพศมีภัยนะครับท่านจะสวด พุทธมนต์นะครับ หรือสวดพุทธมนต์บางบทนะครับเพื่อ หรืออาจจะสวดสัพเพสัตตาเพื่อให้สัตว์นั้นนะครับ ได้รับความเมตตาแล้วก็ จากไปนะครับ ได้รับบุญกุศลแล้วก็จากไป แต่เมื่อเจอปอบตนนี้นะครับ ปอบตนนี้โดยประวัติแล้วเป็นคนที่เรียนธรรมนะครับ เรียนธรรมแล้วผิดปอบผิดครูนะครับ หลวงพ่อก็ได้ กระแอมนะครับ แต่หญิงแก่คนนั้นก็หัวเราะคิกๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ หัวเราะดังขึ้นนะครับแล้วก็พูดว่ามาแล้วเหยื่อของเรามาแล้วนะครับ หลวงพ่อจึงเกิดความรำคาญนะครับ จึงได้ พูดออกไปนะครับ เพื่อตัดบทผู้หญิงคนนั้น เพื่อ จะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะครับ ดูก่อน โยมเอ๋ย ท่านเป็นใครหรือ ถึงมาอยู่ที่นี่กลางป่าเขา พงไพรอยู่คนเดียวเช่นนี้ ผู้หญิงแก่ปอบคนนั้น ได้บอกว่า เรานั้น อยู่มาหลายปีแล้ว เป็นปอบอยู่ที่นี่ และ กิน ไส้พุงของสัตว์ที่หลงเข้ามาในอาณาเขต ของเรานะครับและ พระภิกษุรูปนี้ก็จะเป็นเหยื่อของเรา เป็นรายต่อไป หลวงพ่อได้พูดว่าดูก่อน โยมปอบหลาย โยมปอบทั้งหลาย อาตมาที่มาที่นี่เพื่อมาภาวนาเพื่อบรรลุปรินิพพานถึงสวรรค์ เพื่อจะได้ไม่กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง โยมจงไปเถิด ไปตามทางของโยมเสีย อาตมาก็อยู่ส่วนของอาตมา โยมก็อยู่ส่วนของโยมนะครับ ทำให้หญิงปอบคนนั้นนะครับ เกิดอาการโมโหนะครับ จึงได้กล่าวดุดันขึ้นว่า นี่คืออาณาเขตของเรา ท่านมีสิทธิ์อะไร มาพูดเช่นนี้ ท่านหลงเข้ามา ท่านก็คือเหยื่อของเรา ถ้าท่านไม่หลงเข้ามา ท่านก็ไม่ใช่เหยื่อของเราคราวนี้นะครับ หลวงพ่อก็ได้พูดสวดมนต์นะครับ สัพเพสัตตานะครับ ซึ่งปอบใหญ่คนนี้นะครับ ก็ได้ท่องท่องตามนะครับ อิท่องท่านอิติปิโส หลวงพ่อท่องอิติปิโส ปอบก็ท่องตามนะครับ ท่องพาหุง ปอบก็ท่องตามนะครับ สวดพุทธมนต์ของพระพุทธเจ้าแล้ว ปอบตนนี้ก็ได้สวดตามอยู่เช่นเคยนะครับ ท่านจึงเกิดความรำคาญนะครับ ท่านจึงพูดขึ้นมาว่า อาตมาสวดบทไหน โยมปอบก็สวดได้หมดทุกคาถาทุกวิชา แล้วคราวนี้โยมปอบจะสวดได้ไหม งั้นมาดูกัน โยมปอบเลยท้าทายว่า มนต์ที่ท่านเรียนมานี้ เรานั้นสวดได้หมดทุกบททุกวิชา วิชาของท่านเราท่องได้หมด ท่านจะสวดหมดไหน ก็ขอให้ท่านสวดออกมาเลย เราสวดได้หมดทุกวิชาทุกคาถาทุกบทนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันคุณโยมปอบทั้งหลาย เมื่อคุณโยมสวดได้ งั้นก็ลองฟังบทนี้หน่อยนะครับ ประวัติของหลวงพ่อนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้ออกมาธุดงค์นะครับ ก็ได้ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนวิชานะครับ ก็มีวิชามหาอุดบ้าง มีวิชาต่างๆนานานะครับ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อจะสวดนะครับ ปอบยายแก่คนนั้นก็ได้สวดขึ้นก่อนนะครับ โดยใช้วิชาสะกดจิตนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ที่โดนวิชานี้เกิดความหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนหรืออาการปวดหัวนะครับ แล้วเหยื่อคนนั้นก็จะมีความสุขนะครับ หรือได้เห็นสวรรค์วิมานอะไรสักอย่างนะครับ ทำให้ศพนั้นมีความสุขนะครับ เมื่อปอบนั้นได้สวดมนต์นะครับ สวดมนต์วิชาที่ตนเองได้เรียนมานะครับ จึงได้สวด พอสวดเสร็จแล้ว ด้วยความที่พระภิกษุนั้นเป็นผู้ที่หมั่นเพียรอดทนอดกลั้นนะครับ จึงได้สวดตอบกลับบ้างนะครับ จึงทำให้พลังวิชานะครับ ที่ปอบแก่คนนั้นได้สวดได้เกิดการสะท้อนกลับขึ้นมาทำให้แก่คนนั้น ยายแก่คนปอบคนนั้นกระเด็นถอยหลังออกไปนะครับ พระภิกษุหลวงพ่อท่านนั้นเลยบอกว่าเป็นไงบ้างโยม อาตมาสวดบทนี้โยมเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเป็นยังไง บางครั้งอาตมาก็ไม่ได้มาคนเดียว บางครั้งอาตมาก็ไม่ได้พูดอยู่คนเดียว บางครั้งอาตมาก็ไม่มีคนเดียว ซึ่งปอบคนนั้น ซึ่งปอบยายแก่คนนั้น จึงได้พูดว่าท่านก็เก่งเหมือนกันนี่นา งั้นเรามาลองดูกันนะครับ ปอบยายแก่จึงสวดคาถาของตนเองนะครับ พระภิกษุก็ได้สวดนะครับ โดยการสวดมนต์นะครับ บทเดิมของท่านนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปของยายแก่ก็คือสมาธิและศีลภาวนานะครับ แต่ว่าของภิกษุนั้นมีศีลภาวนานั่งสมาธิมานานนะครับ แล้วก็การเดินมานานทำให้เกิดจิตที่แรงกล้านะครับ จึงสามารถ สะท้อนกับปอบยายแก่คนนั้นนะครับ ซึ่งวิชาที่ปอบยายแก่คนนั้น สวดออกไปเป็นวิชาที่แรงนะครับ ทำให้ผู้อื่นได้รับความตายนะครับ เมื่อสะท้อนกลับมาถึงตัวเองนะครับ ปอบยายแก่ ก็โดนคาถาของตนเอง จึงให้จึงทำให้วิชาได้เข้าตัว และกายเสียสติเป็นบ้า เมื่อวิชานั้นแรง จึงทำให้ในเวลาต่อมา ยายคนนั้น ยายปอบคนนั้นจึงได้สิ้นลมหายใจไปนะครับ พระหลวงพ่อท่านก็ได้ปลงอนิจจาว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปชาวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุตทันติ เตสังอุปสมุสโข สัพเพสตามรันติจะมริสุจะมริสเล ตเทวหังมริสามินาทิเมเอสะสังสโย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของคน มนุษย์เอ๋ยเกิดมาทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว เรื่องสำหรับ เรื่องของจอมขมังเวท ปอบผีจอมขมังเวทเรียนธรรมนะครับ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กด ซับสไครบ์ มีการพูดที่ติดติดขัดขัดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูชีตนะครับ เป็นการด้นสดเลยนะครับ ก็เลยอาจจะพูดติดติดขัดขัดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ